เนชั่นเป็นไงครับเนชั่นตอนนี้เป็นไงลาออกกันหมดนะนกกนกธีระออก เจ๊ปองออกหมดแล้ว ไม่เหลือแล้วเนชั่น กนกก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปอยู่ช่องใหม่ช่องไหนก็ไม่รู้ นะช่องเชียร์ลุงจะไปอยู่ช่องเชียร์ลุงช่องเชียร์ลุงหนึ่งก็ เนชั่น กนกก็จะไปอยู่ช่องเชียร์ลุงสองคนก็มีคนก็ถามว่ากนกไปอยู่ช่องไหนจะตามไปดูไหม พี่น้องเราจะตามไปดูไหมก็ตามสะดวกนะครับผมกับคุณกนกไม่มีปัญหาอะไรเจ๊ปองก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน นะครับก็แล้วแต่ทีละอะไรมาอยู่ช่องไหนใครจะตามไม่ตามก็แล้วแต่พวกเราตามไหมนะไม่รู้แล้วแต่ นะครับ ก็ดูกันต่อไปเนชั่นยังไงจะกลับไปเหมือนเดิมเป็นสื่ออาชีพ นะสื่ออาชีพมันก็ต้องเป็นอะไรเป็นกระจกเป็นตะเกียงแบบที่เขาว่า กระจกก็ส่องสังคมตะเกียงก็เปิดไฟส่องสว่างที่ไหนมันมืด ก็ฝากไปยังเนชั่นนะครับไหนๆพวกกนก ทีละ เจ๊ปองออกไปแล้วเนี่ยก็นำเสนอข่าวตามความเป็นจริงนะ แล้วเวลานำเสนอข่าวก็นำเสนอเฉพาะความจริง นะความเห็นก็น้อยลง มันจะได้เรียกว่ารายการข่าว นะครับ คือการอ่านข่าวเนี่ยต้องไม่ใส่ความเห็น นะครับเพราะฉะนั้นเนชั่นเป็นสถาบันสื่อตั้งแต่สมัยสิทธิชัยยุ่นเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องอ่านข่าวตามความเป็นจริง นะเนชั่นต้องทำหน้าที่เป็นแค่เลนส์แล้วก็ส่องไปอะไรมันเกิดขึ้นก็ตามนั้นส่วนรายการวิเคราะห์ข่าวแบบผมต้องแยกไปอีกรายการอ่านข่าวก็อ่านข่าวไม่ต้องใส่ความเห็น อย่างผมเนี่ยผมไม่ใช่คนอ่านข่าวผมเป็นคนวิเคราะห์ สถานการณ์บ้านเมืองเพราะนั้นเนชั่นก็ต้องกลับไปเหมือนเดิมไม่ต้องไปเชียร์ลุง ได้ข่าวว่าหมอเหรียญทองก็ถอนโฆษณาออกหมดไปพร้อมกันหนก เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนชั่นก็ต้องเป็นไง นำเสนอความจริงทำตัวเป็นแค่เลนส์พอเหมือนมีกล้องทีวีถ่ายไปอะไรมันเกิดขึ้นก็ตามนั้นไม่ต้องไปตัดต่อไม่ต้องอะไร ประชาชนก็จะกลับมาดูเอง นะ นำเสนอกลางๆเพราะเราเป็นสื่อหลัก เป็น mainstream มีความเป็นมืออาชีพแต่ถ้าอยากวิเคราะห์ข่าวก็ต้องมาเนี่ยมาอยู่ Facebook แบบผมนี่อย่างนี้อยากจะพูดอะไรก็พูดไปเรื่องของเรา ไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นนะครับนี่ก็ฝากไว้ นะ ตอนนี้ทาง YouTube ก็ 4,100 นะครับทาง Facebook ก็ 5,900 ตีตั้ง 6,000 ตัวนี้ก็หมื่นกว่าคนดู นะครับพี่น้องว่าไงตามไปดูไหมล่ะเขาจะไปช่องไหน นะครับ นะครับ ก็ดูกันไปนะครับว่าเนชั่นจะไปรอดไหม นะ ก็เนชั่นจะไปรอดก็เสนอความจริงว่าไปอะไรมันเกิดขึ้นเสนอข่าวผู้ประท้วงตรงไปตรงมาเชิญแขกรับเชิญก็เชิญให้ balance นะไม่ใช่เชิญเฉพาะพวกเชียร์ลุง นะ เชิญแต่พวกพลังประชารัฐ นะเพราะแฟนของคุณฉายประธานอยู่พลังประชารัฐมาดามเดียอะไรเงี้ยต่อไปก็เอาให้มันเป็นกลางเชิญฝ่ายค้านฝ่ายนักศึกษาไปออกรายการมันก็คนก็ลืมภาพเดิม ไม่ต้องเอาพวกนักการเมืองมาเกี่ยวข้อง นะอย่าทำตัวเป็นสถานีโทรทัศน์เชียร์ลุงแค่นี้เนชั่นก็มีคนกลับไปดูแล้วนะครับนี่ก็ฝากไว้ เนี่ยมีคนหลายคนบอกเนชั่นถึงเวลากู้ศักดิ์ศรี นะอ่านข่าวเอียงดูไม่นานนะก็อ่านเฉพาะข่าวเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องไปวิจารณ์รายการวิจารณ์แยกไปเลยรายการวิจารณ์ก็เอาทั้งสองฝ่ายมาชนกันก็เหมือนคล้ายๆจอมขวัญ นะเอาแบบจอมขวัญก็ได้นะเอาสองฝ่ายมาชนกัน เราก็เป็นคนกลางอย่างเงี้ย ความน่าเชื่อถือของเนชั่นก็กลับมา แล้วเดี๋ยวมีคุณอดิศักดิ์กลับมาเนี่ยนะก็บอกว่าอดิศักดิ์บอกว่าต้องทำให้เนชั่นเป็นกระจกส่อง เป็นตะเกียงเป็นหมาเฝ้าบ้าน นะครับหมาเฝ้าบ้านนะครับไม่ใช่หมาเลียแข้งเลียขาลุงนะ เพราะนั้นก็นะเห็นอดิศักดิ์บอกว่าหนึ่งเป็นกระจกสองเป็นตะเกียงสามเป็นหมาเฝ้าบ้านแต่อย่าเป็นหมาขี้เลื้อนกันแล้วกัน นะ หมาขี้เลื้อนหรือหมาเลียแผลบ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 ก็อย่าให้เป็นอย่างนั้น นะก็ดูกันต่อไปว่าเนชั่นจะเป็นยังไง นะครับ นะแต่ถ้าเกิดว่าเชียร์ลุงอย่างเดียวมันก็ไม่มีใครดูก็มีแต่พวกเชียร์ลุงอะแต่ถ้าเกิดนำเสนอข่าวไปกลางๆคนเชียร์ลุง นะคนด่าลุงเขาก็ดูหมด และอย่างนะลุงตู่เนี่ยแกเป็นคนที่ใจกว้างใครด่าแกแกไม่ว่าอะไรแกรับได้หมดเป็นนายกต้องรับได้หมด นะแอปพลิเคชัน คนละครึ่งเนี่ย นะพอเข้าปุ๊บ ระบบล่มคนก็ด่านายกนะนายกบอกไม่เป็นไรแล้วด่าผมสิครับอะไรมีปัญหาก็ด่าผมได้เลยผมรับได้หมด รับไม่ได้ลุงก็ต้องลาออกไปเพราะอะไรเพราะลุงเป็นนายกอ่ะ ก็โครงการของลุงอ่ะ เป๋าตุงจ่ายคนละครึ่งก็ในเมื่อประชาชนก็เข้าไปแล้วมันเข้าไม่ได้ก็ต้องด่าลุงถ้าไม่ด่าลุงจะด่าใครนะก็ลุงเป็นนายกอ่ะ นโยบายของลุงเพราะนั้นลุงโดนด่ามันก็ถูกแล้วอ่ะ แล้วลุงจะไปเครียดทำไมใครด่าลุงก็เป็นไร นะครับ ก็ธรรมดาก็โครงการลุงอะมันเขาเข้าไปแล้วเขาอยากจะได้เข้าร่วมโครงการพอเข้าไปแล้วมันก็ติดมันเข้าไม่ได้เพราะคนเข้าเยอะเขาก็ด่าลุงไง นะไม่ด่าลุงจะด่าใครก็ต้องด่าลุงนี่แหละคิดอะไรไม่ออกก็ด่าลุงตู่ กิจการเจ๊งก็ลุงตู่นะครับ นะโควิดมีปัญหาก็ลุงตู่ขายสินค้าไม่ออกก็ด่าลุงตู่ก็ต้องด่าลุงตู่จะให้ถ้าไม่ด่าลุงเลยด่าใครแล้วก็ต้องด่าลุงทั้งนั้นแหละเพราะลุงเป็นนายกนะครับลุงต้องเข้าใจนะครับ แต่ผมยังยืนยันเสมอนะลุงตู่เป็นคนดีน่ารัก เป็นคนตลก นะไม่เคยคดโกงอะไรใครไม่ต้องส่งให้ลุงน้องเอาหมายศาลมาเรียกผมนะ ผมเนี่ยเชียร์ลุงตลอดอะนะเชียร์ตลอดอะนะแล้วผมก็บอกกับลุงไม่ต้องอยู่ถึง100 ปีหรอก วันนี้ลุงบอกลุงไม่อยู่ไม่ถึง100 ปีหรอก ไม่ต้องหรอกครับยังไงก็อยู่ให้ถึงสิ้นปีก็แล้วกันลุง นะครับลุงบอกลุงไม่อยู่ถึง100 ปีหรอก นะแต่ผมภาวนาลุงนะลุงอย่าอยู่เกินสิ้นปีเลย2 ธันวาเนี่ยอย่าลืมนะไปศาลรัฐธรรมนูญด้วยไปฟังคำวินิจฉัย ว่าอยู่บ้านหลวงหลังเกษียณเนี่ย เป็นการจงใจทำผิดรัฐธรรมนูญไหม ถ้าลุงไป2 ธันวาเนี่ยถ้าลุงเขาตัดสินมาว่าลุงพ้นก็จบแล้ว ทุกคนก็โอ้โหสรรเสริญนะถ้าลุงไม่อยู่เนี่ย นะเพราะว่านะไม่มีใครว่าลุงนะครับผมไม่เคยบอกว่าลุงโกงเลย ตั้งแต่ผมที่เห็นลุงเป็นนายกมาตั้งแต่ปี57จนถึงปัจจุบันเนี่ยผมลุงยังไม่เคยยืมนาฬิกาเพื่อนเลย นะครับแต่ยืมนาฬิกาเพื่อนนี่ก็เป็นการยืมใช้คงลูกรอดนะ แล้วลุงเนี่ยแค่ไปอยู่บ้านหลวงเนี่ยน่าจะรอดไหม2 ธันวา พี่น้องว่ารอดไหม ลุงแค่ไปยืมบ้านหลวงอยู่นะชั่วคราวหลังจากเกษียณเอง พี่ชายลุงอะลุงป้อมไปยืมนาฬิกาตั้งหลายเรือนยังรอดเลยแล้วลุงแค่ไปยืมบ้านหลวงอยู่ไม่ รอดไหมครับพี่น้องว่ารอดไหม ผมก็ไม่รู้นะว่าจะรอดไม่รอดแต่เห็นก็บอกว่า2 ธันวาเนี่ย นะ แกนนำต่างๆเขาก็ดูว่าลุงรอดไหมถ้าลุงรอดเนี่ยเขาก็โอ้โห นะไม่รู้ จำนวนผู้ชุมนุมเนี่ยมันจะมากหรือน้อยยังไงที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ชักชวนนะ ผมห้ามปรามอย่ามาชุมนุมนะเวลาถอดเทปถอดไปด้วยว่าเดชามันพูดว่ามันห้าม นะครับไม่ใช่ไปถอดเทปว่า ไปกันเยอะๆไปกันเยอะๆอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ไปไงรับหมายศาล การจัดรายการการเมืองนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย พวกก็จะถอดเทปอย่างเดียวเนี่ยสันติบาลเนี่ยก็คอยนั่งดูคอยถอดเทปอยู่นั่นน่ะ นะ ไอ้พวกตำรวจอะไรเกี่ยวอะไรปทแล้วคอยดูแล้วพลาดตรงไหนแล้วกูแคปเลย รายงานผู้บังคับบัญชาถ้าออกหมายเรียกหมายจับเดชาได้นะมึงแม่งกูขึ้นภูมิกลับเลย พวกนี้ก็รอสร้างผลงานวันๆไม่มีอะไรนะครับ400,000 500,000 โพสต์ ผมฟังข่าวรัฐมนตรีท่านหนึ่งท่านไหนไม่อยากจะเอ่ยชื่อผมบอกเนี่ยตอนนี้มีบุคคลที่มีความเสี่ยงจะต้องถูกดำเนินคดีประมาณ 4-5 แสนราย นะที่ด่ารัฐบาลด่าหมิ่นสถาบันอะไรทั้งหมดประมาณ 500,000 ราย เราจะไปขังที่คุกไหนครับท่านรัฐมนตรีตอนนี้เรือนจำก็คนแน่นแล้ว เรือนจำนี่มัน ต้องผัดกันนอนแล้วพอนอนเสร็จเฮ้ยมึงลุกมั่งกูไปนอนมั่งมันไม่มีที่จะนอนแล้วแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยคนเข้าข่ายถูกดำเนินคดีอีก 500,000 คนไปติดคุกที่ไหนกันเนี่ย โอ้ นะครับ ว่าไงลุงรอดนะครับหลายๆคนกำลังแสดงความเห็นหลายๆคนบอกลุงรอด ขนาดยืมนาฬิกาเพื่อนตั้งหลายเรือนยังรอดเลยนี่ยืมขอยืมบ้านหลวงอยู่นะครับน่าจะรอดนะ ยืมรถเมล์มาใช้เป็นกำแพงกั้นผู้ชุมนุมประท้วงนี่รอดไหมตำรวจ รอดไหมครับ เนี่ยยืมรถเมล์ลุงตู่นี่ก็ยืมบ้านหลวงมาอยู่ชั่วคราว ยืมใช้คงรูป นะครับเพราะในเมื่อยืมใช้คงรูปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับลุงป้อม ก็ลุงป้อมยืมนาฬิกาแล้วก็คืนเข้าไปก็จบลุงตู่ก็เอาบ้านหลวงคืนไปเพราะยืม ขอยืมอยู่สัก 2-3 วัน นะผมว่าถ้าตีความแบบนี้ลุงก็รอดนะ ดูแล้วลุงไม่สนใจเรื่องส่วนตัวไม่นะตัดสินยังไงก็ตามนั้น ลุงไม่ได้รู้สึกกังวลเลยถ้าคนเป็นนายกทั่วไปต้องวิตกแล้ว ยืมโดยสุจริตอ๋อ ยืมโดยสุจริต ยืมบ้านหลวงใช้คงลูกแล้วก็คืนหลวงไปแล้ว เพราะฉะนั้นการกระทำของท่านนายกน่าจะคล้ายๆกับยืมนาฬิกาของลุงป้อมพี่ชายลุง น่าจะรอดนะเพราะก็ยืมแล้วคืนไปแล้วไงขอยืมอาศัยอยู่สัก 2-3 วัน นะครับ ยังไงกันแน่นะว่ากันไปนะผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าจะไปชี้นำศาลว่ารอดหรือไม่รอดก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะหาว่า หมิ่นศาล ก็รับหมายศาลอีกโอ้ เกิดเป็นคนนี่ยากนะวิจารณ์การทำงานรัฐบาลนี่ผมเชียร์นะเชียร์ลุงตลอดไม่เคยด่าลุงว่าเป็นคนเลวคนชั่วไม่เคยลุงเป็นคนดีน่ารักเป็นคนตลกอารมณ์ดี นะใครวิจารณ์ก็ได้ลุงไม่ว่าลุงรับได้หมดแหละ เพราะลุงไม่ได้ทำผิดอะไรเลย นะครับ นะครับ นะลุงไม่มีที่นอน เนอะก็เลยไปนอนบ้านหลวงนะ นะครับลุงไม่มีเจตนาที่จะไปหาประโยชน์เพราะบ้านลุงก็มีแต่ว่าลุงกลัวว่านอนอยู่บ้านแล้วเดี๋ยวม็อบไป นะครับก็มีเหตุผลนะน่าจะรอดนะ